สวัสดีครับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับวันนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลมีสนูใบหนึ่งมาแนะนำให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ สำหรับนี่ครับขั้นร้อยเจ็ดสิบครับเป็นพลาสติกครับใบโตสิบสี่มิลครับผม หัวหวายครับนี่ครับ เดี๋ยวสำหรับไผมักเสียงทำนองประมาณแบบว่าเสียงกลางๆนักซาๆนะครับ แบบว่า บ่ดังเร็วเกินไปบ่ดังซาเกินไปครับ ฟังใบนี้ครับมา เดี๋ยวมาฟังกันครับ ครับผมนี่ครับสำหรับธนูนะครับ ทำนองเสียงอ่าสำหรับท่านผู้ชมที่เขามารับฟังทุกๆท่านนะครับ มีความคิดเห็นว่าจังใดครับสำหรับสนูใบนี้ครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์แชร์เข้ามาเลยเลยนะครับสำหรับธนูใบนี้ครับ เป่าปากครับเมื่อย สำหรับไผที่มักสนูข้อพลาสติกนะครับข้อดีก็คือว่า ก็ตามเสียงที่ฟังนะครับ ใบบ่แตกครับบ่คือสนูใบไหวครับสนูใบไหวนี่เข้าขาดครับใบแตกแน่นอนครับผม ครับนี่ครับข้อดีของใบพลาสติกครับ อยู่ที่ว่าอ่าค่านิยมเนาะครับต้องใส่ค่านิยม อยู่ที่ว่าความมักของแต่ละส่วนบุคคลครับ มักแบบใดกระจัดแบบนั้นเลยครับครับ นี่ครับผมก็มีสนูพลาสติกใบนี้มาแนะนำให้พี่น้องได้ฟังกันครับทำนองเสียงคิดว่าน่าจะบ่เป็นร่องสองไผครับโทษได้หลายครับ บ่เป็นร่อง บ่เป็นร่องสนูใบหวายก็แล้วกันครับสำหรับใบนี้นะครับเนาะ ครับนี่ครับ สำหรับตัวนี้ครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นขอมาเพิ่นสั่งมานะครับบ่าวเจ๋งคนอุบลก็มีหน้าที่เฮ็ดให้ครับ เพื่อเฮาสิร่วมกันสืบสานร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมว่าว ว่าวจุฬาสูตรเปิดช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับแล้วก็สนูครับสนูพลาสติกนะครับเนาะ ครับโอเคครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์อย่าลืมฝากกดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ครับ เป็นสักหนึ่งกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลในการถ่ายทำคลิปนี้แล้วก็คลิปต่อไปด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะถูกอกโดนใจบ่เล็กก็น้อยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ สวัสดีครับ